สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับ ผมเช่นเคยนะครับกับปุณกัน Channel นะครับผม วันนี้นะครับผมจะทำการรีวิว ตัวละคร G4 นะครับผมนี่ ไอ ดี ของคุณออโต้มีตัวละคร G4 ด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะทำการ รีวิวกันนะครับผมซึ่ง G4 ของ ไอ ดี คุณออโต้มีพลังอยู่ที่สองล้านนะครับ เรื่อง status skill เนาะก็ไม่ได้มีอะไรเด่นนะ อย่างเช่น skill แรกนะครับผมโจมตีต่อเนื่อง สองครั้ง โจมตีอ่ะเป็นแบบเป้าหมายรายเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ชื่อ skill เนี่ยเท่มากเลยอะคัตเตอร์ไซบอร์ก ก็ตีแล้วจะทำให้ติดบทขยี้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม สร้าง damage จาก หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ตามนี้เลย แล้วก็มี damage bonus อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม จากบทขยี้ที่ได้มา ส่วน skill ulti ก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษก็มีการโจมตี สามครั้งต่อเป้าหมายรายเดี่ยวนะผมสร้าง damage สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ พลังโจมตี และมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมทำให้เป้าหมายติดบทขยี้สองรอบ ซึ่งโบนัส damage จากบทขยี้จะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็ทำให้เป้าหมายนะครับผม พลังโจมตีลดลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมหนึ่งรอบ ส่วน skill passive นะครับผมอันนี้ชื่อ skill เท่มากเลย เปลือกทองล้วนนะครับผมก็ ในเวลาเดียวกันฝ่ายศัตรูที่ติดเอฟเฟกต์ debuff ทุกชนิด ทำให้ร่างกายรวมแรง เมื่อโจมตีสร้าง damage รวมแรง หนึ่งร้อยสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ พลังโจมตี สูงสุดสามชั้น ก็คือถ้าฝั่งศัตรูนะผมติด debuff นะผมจะทำให้พลังโจมตีของ G4 เพิ่มขึ้นนะครับผม หนึ่งร้อยสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สูงสุดสามชั้น หากมีบทขยี้ด้วย จะทำให้ ร่างกายนะผมเข้าสู่ สถานะทนทานหรือว่าสร้างโล่นั่นเองนะครับผม โล่สามารถดูดซับ ค่า damage ค่าเลือดของเจ้า G4 เนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ทุกรอบสูงสุดหนึ่งครั้ง ก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะครับผมสำหรับ skill นี้ status status ตอนนี้นะผมพลังโจมตีอยู่ที่ สามแสนสามหมื่น เลือดล้านแปดนะผมความเร็ว สี่ร้อยห้าสิบสี่ แล้วก็อัตรา critical สี่ร้อยห้าสิบสี่ อัตรา critical สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะผมขออภัยนะครับ โอเคถ้าพร้อมเลยเราไปเล่นกันเลยวันนี้ผมพูดรัวมากเลย ก็โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปหาคู่แข่งกันก่อนเลยครับไปกันเลยก็เริ่มเกมมาแล้วผมอันนี้เราได้จะเจอกับ ทีมรองฝั่งเขานะครับผมจะขอกด speed คูณสามไปเลย เปิดไปด้วยโซนิกครับผมฝังสี่เงาครับ พาเข้าป่าชวับชวับใส่ ซอมบี้แมนครับผมแล้วก็หมาไล่โจมตีหนึ่งที่ แล้วจังหวะนี้ครับจักกับพัดเด็กทำการ ultimate skill ครับผมบรึ้มไปที่แปดล้านแล้วเราไปดูครับผม นี่ครับ ultimate ของ พิวดี้คัตเตอร์ไซบอกพึบพับบรึม ติดบทขยี้ไปนะครับผมตาม stat เลยนะ ก็ติดบทขยี้ตามที่พิมพ์มาเลยนะผมแล้วก็ ตอนนี้นะผมนี่นะครับสั่งศัตรูยิ่งติด debuff เจ้า G4 ยิ่งแข็งแกร่งขึ้น สูงสุดที่สามชั้นคล้ายๆกับโบรอสเลย นะครับผม โอ้โห เหมือนเกมจะจบไวนะครับเนี่ยแต่จังหวะนี้เจนอสทำการ ยิงทะแยงแกงขึ้นมาแล้วบรื้มอาวุธสามดาวครับศูนย์ damage ครับผมไม่เข้านะครับ มาครับผมจังหวะนี้ก็ตีกันไปตีกันมา ยุงทำการไล่โจมตีไปครับผมหนึ่งล้านสองแสน ปู่บอมทำการตีธรรมดา ไปครับปู่บอมตีธรรมดาหมาไล่โจมตีเปี้ยง เริ่ม turn ถัดไปครับผมเป็น ทางฝั่งของโซนิกนะครับผมได้ทำการ ultimate skill ใส่ ปู่บอมไปที่สามล้านสองแสน damage ยุงเข้าไปไล่โจมตี จักรพรรดิเข้าไปไล่โจมตีหนึ่งรอบ แล้วจักรพรรดิทำการ ultimate skill ครับผมอัศวินสุนัขออกรบ บึ้มเข้าไปที่ศูนย์ damage ยุงเข้าไปไล่โจมตีแล้วเจ้านี้ G4 จะทำการตีธรรมดานะครับผม แล้วก็ไม่ติดบทขยี้นะครับแต่มี damage นะครับผมเนื่องจาก ศัตรูติด debuff เยอะนะครับผมมันน่าจะเป็น passive อะไรที่เก่งๆนั่นแหละ เก่งมากเลย สามารถทำ damage ทะลุนะครับผม คล้ายๆกับการชาร์จนะครับผมชาร์จแบบชาร์จยิงอะไรเงี้ย ไปครับซอมบี้แมนลุกขึ้นมาทำการสะบั้นแขน เปี้ยงฮิวขึ้นมานะครับผม แล้วจังหวะนี้ทำการยิงขึ้นมาอีกหนึ่งรอบ เจนอสอาวุธสามดาวยิงขึ้นมาเปี้ยงที่ศูนย์ damage เช่นเคยนะครับ ผมว่าครั้งนี้เหมือนผมไม่ได้มารีวิวเจ้า G4 เหมือนผมมารีวิวทีมของคุณออโต้มากกว่าแล้ว G4 แทบไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับผม แต่จังหวะนี้ G4 ติดสถานะไปถึงอ่ะคูณสามแล้วนะเนี่ยเท่ากับว่าถึงแม้จะ ไม่ได้ ulti แต่ damage ก็ยังมีแน่นอน ulti ใส่เข้าไปครับผม แล้วยุงเข้าไปไล่โจมตีแล้วก็ล่วงไปเลยนะครับ แป้ง จักรพรรดิทำการ ultimate skill ไปครับผมบรึมเข้าไปที่ศูนย์ damage G4 มาแล้วครับ ulti แรงแค่ไหนเอ่ย มาครับผมพลังสองล้านนะครับ มาแล้วครับพิวลี่คัตเตอร์ไซบอกฟึมปั๊มปึ้ม หนึ่งล้านแปดแสนยุงไล่โจมตีหนึ่งล้านแปดแสน โอ้ไล่โจมตีเท่ากับ damage ของ G4 แล้ว บุกเข้าไปที่หนึ่งล้านเก้าแสนหมาไล่โจมตีเก้าแสนแปดหมื่น ไปครับผมซอมบี้แมนลุกขึ้นมาทำการสะบั้นแซนปึ้มเข้ามา เป็นการเปิดแอนิเมชันที่สนุกดีนะครับผม ระเบิดปืนจากกลอาวุธสามดาวครับยิงเข้ามาปรึ้มเข้ามา ก็ยังไปศูนย์ damage อยู่นะครับแล้วก็จากนี้ก็ตีกันไปเออจุ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บ อยู่ก็ไปไล่โจมตีหมาเข้าไปไล่โจมตีอีกหนึ่งรอบ ล้มไปครับผมแล้วก็ปูบอมจิ้มธรรมดา หมาไล่โจมตี ล่วงไปครับผมแล้วก็เริ่ม turn ถัดไป หมาก็ตายไปแล้วนะครับและจังหวะนี้ทำการ ฝังสี่เงาเข้าไปใส่ ซอมบี้แมนนะครับผมหลายรอบแล้วนะคนนี้ ปุ้มแล้วก็หมาไล่โจมตีไม่มีแล้วลืมผมเพิ่งพูดไปตะกี้ แล้วอัศวินสุนัขออกรบ ulti เข้าไปบึ้มเข้าไปที่ศูนย์ damage แล้วก็ไล่โจมตี ก็ยังไม่ร่วงหมาครับปิดฉากให้เปล่า Fury Cutter ไซบอกบึ้มปั๊บ ไม่ปิดฉากแล้วก็ติดไม่ย่อท้อนะครับผม โจเซ่ตีธรรมดายุงเข้าไปไล่โจมตีปิดฉากหรือเปล่ายังครับ ซอมบี้แมนลุกขึ้นมาทำการสะบั้นแค้นครับผม ยังยื้อสี่ turn เลยนะครับนี่ขนาดเป็นอ่ะ ตัวรองของทีมเขาเลยนะครับเนี่ย แล้วจังหวะนี้ระเบิดปืนจากก้นจากทีมเข้ามาแล้วบรึ้มเข้ามาอีก ก็ยังกลายเป็นศูนย์ damage อยู่นะผมยังไม่มี damage ปูบอมจิ้มธรรมดายุงเข้าไปไล่โจมตีหนึ่งรอบ สองล้านหกแตกไปครับผมหมาตีธรรมดา เริ่ม turn ถัดไปซอมบี้แมนก็ยังไม่ตายนะ ครั้งนี้จะตายหรือเปล่า ร่วงไปได้แล้ว นี่ครับผมร่วงไปแล้ว อัศวินสุนัขออกรบ ultimate ปิดฉากครับบรึม ก็ G4 ทำ damage ไปอ่ะ อันดับที่สี่ของทีมนะผมก็ทำ damage ไปทั้งหมด สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อันดับที่หนึ่งจะเป็นอ่ะโซนิกนะครับผม ที่ ulti ใส่ซอมบี้แมนไปถึงสี่ turn ก็เลยตาย นะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับ G4 นะผมสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับผมอยากให้ผมมารีวิวตัวอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ